อ๋ออีเผือกอะนะแย่งซีนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย สี่หนุ่มเอฟโร น้องโมน้องแมน น้องตาน้องมิด
ไปดีปะลุง
น้อง <laughs> น้องลุง
น้องใหม่ปะลุง
<laughs> ควานมานะแม่ ป้าแต่มันดงผู้ชายกันขากเนาะพี่น้อง เอาแม่พี่น้องเอาแม่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบ่าวแมนภาษาไทยพี่น้อง บ่าวโมภาษาไทยคือการแอดโหลดรัวๆ
สบายดีป่าลุงสบายดี แอนเรือวะ
บ่าวขวัญ
ฮากามาป่าลุงกับบ่าวโม
บ่าวตาน้องมิด ป้าตัวอีเผือกอยู่ในดงผู้ชายพี่น้อง <laughs> นางกะสิแฮนแน่ผู้ โอ้ยกูมันใส อืม อืม ข้าวสารพุ่นพี่น้องเฮาสิมารีวิว <laughs> รีวิวของฝากพี่น้องเอ้ยเป็นของฝากที่ได้รับครั้งแรกในประเทศลาวเฮาเนาะ อันนี้นะ เพิ่นฝากมาให้จากประเทศไทยผู้ของฝากจากคุณพี่ใจดีเฮา เพิ่นว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเพิ่นว่าเด้ จากผู้ใหญ่ใจดี สิตั้งเท่าใดดีวะมาจับกล้องหนักว่าไผว่างนะ เร็ว พี่น้องเอ้ย ต้องให้มีคนจับกล้องบาดนี้ เอ่อ เพิ่นฝากมาแต่ไสเนาะเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งบ่เบิ่งเบิ่งปลายทางก่อนเด้อ จังหวัดแพร่โอ้แม่นอยู่เราเห็นอยู่ใน Facebook เพิ่นอยู่ว่าจังหวัดแพร่ แล้วยังก่อนนะ เอาเกี่ยวเฮ็ดหยังนะ
เอา มึงสิเอาเกียร์มาเปิด
โหดร้าย
บ่ตาเจ้าเกี่ยวกันยังนะ
ไอ้มึงมาซาบ้าก็
ผู้ชายก็มีแต่ผู้ชายมีเมีย โสดเนี่ยแต่สามคน อืม อีกสามน่ะมีลูกมีเมียมันกูเสียดายเด้
เสือข้าวอีกบ่นานหรอกเสือข้าวกันหรอกสั
อ้าว วายว่าซั่น โอเคจากจังหวัดแพร่จักของไผเป็นของไผเด้อ หม่องนี่ก็ได้อืม เบิ่งให้ก็ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจเป็นครั้งแรกที่เราได้หับอยู่ลาวเนาะ เอ่อ ปกติกาสิเป็นแบบว่า เขาหลับฝากเพื่อสิมาฮอดแบบ ค่าฝากก็แพง อันนี้บ่แพงพี่น้องสมมาภาควร ก็โอเคสำหรับ เอ่อค่ารับของก็ได้ สี่สิบห้าพันกีบอันนี้นะ บ่ได้โจมตีบ่มันแพงนะ
ร้อยห้าสิบบ่
ยังกระส่าง <laughs> ว่าบ่แพงแล้วก็พอ เออ น้องมีดซิมเปิลได้ไหม บ่ลิ้น WhatsApp เด้เพิ่นเขียนใส่เนาะ ปกติเพิ่นสิอันนี้มาทาง WhatsApp เด้แจ้ง เมดเกี่ยวนะแม่ลูก อ้าตัวใส่เกี่ยว
เปิดตา
อืม
ทหารเลยนะ
อ๋อ
เอียงเอียงอย่ามองเอียงเด้อข้อขาดเด้อเอียง
สี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ เฮา บ่ได้แต่บ่าวควาน กับบ่าวลุงโอ้ยมานั่งให้เป็นกำลังใจ
บ่เป็นหยังปะลุง แม่ถ้ามานั่งเป็นกำลังใจให้เจอก็ได้
<coughs> เป็นกำลังใจให้เสี่ยวเนาะ
อืมบ่เป็นหยังเสี่ยวได้เสี่ยวก็ดีใจ
แม่ แม่นปะลุงเลย
ติดตะ ไผ
เดี๋ยวก็มัน
โอ้ซ้าย
อยู่กันอยู่กันพบเนี่ย
ใช่แล้วเนาะบาดนี้เบิ่ง จักของไผเป็นของไผ
แล้วงอดีดเด้อเฮ้ยข้างหลังนะ
ชนเหรอ
อ้าว
งอส้นบึนไม่แตกกบ
ของน่ะมาฮอดตั้งแต่วันที่ห้า มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแม่นบ่
แม่
แต่ว่าของน่ะมันมาฮอดมื้อวานนี้ คิดว่าเพราะว่าไปมื้อวานนี่บ่ได้
มันหอดตะแลง
ห้ามื้อฮอดก็โอเคอยู่ ในช่วงโควิด ของน้องน้องโมกับน้องแมนคนละสามแบบ อีสันละงง
อีกแล้วสิเมื่อมันปังบ่
ให้สี่หนุ่ม เลือกที่ชอบกันเองเลยโอ้ให้เลือก อิหยังวะ มัดกล่องอะไร
ระเบิ
ระเบิดว่าซั่น
ด
<laughs>
ระเบิดเลยต้องมีคนละทีบได้ปะลุงเลย
แม็กแมสเซนเจอร์เนี่ย
ปั่นทางกันไปเลย
มาลุ้นกันโอ้
มีห้องมีร้อยเนาะ
อย่าบอกนะเพิ่นเขียนไว้
มินนี่มันมายิ้มน้ำลุงอยู่
อย่างน้อย
ป๊าด
มีเปิดกล่อง
สี่หนุ่มว่าซั่นคุณพี่คุณพี่ปลื้มสี่หนุ่มคือสิแม่น
ใช่
เลือกตามชอบค่ะสี่หนุ่มอันนี้นะ ถ้าใช้ใหญ่ไปขอโทษด้วยนะคะ กะขนาดไซส์ไม่ถูกค่ะ
โอ้ยเผือก <laughs>
สี่โตเบาะเบิ่งดูหาสิทางนี้
ตกขาหย่อน
เผือกมาอยู่ในดงผู้ชายมึงดูผู้หน้างาม
สวัสดีปะลุงนะ
สบายดีป่ะลูกนะแม่ลูกเร็วๆ
มันกระดิ่งหายไปเผือก
เออสี่โตป่ะนี่
แม่ตัวเอล
อ่าสวยจัง
เบอร์เอล
ว้าวเลือกนะแม่ไอโมไอแมน
มา
ไอ้เผือก
เอ้ยอีเผือกเอาห้องมันออกไป
น้องเผือกเลือกก่อน
โอ้ยมันจะเป็นหยัง มันมานั่งเขาแหละ
เลือกนะแม่
มันก็อยากเข้ากล้อง
ไอโม่น่ะไอโม่ต้องเสียนะ
แมนจับเบิงคนละโตซะก่อนนะไพ่หมักตัวได้กับดึงคืนนะแม่
เออ
เอาจับเบิง อามีกับไอตาจะไปเอาซีคือกันได้
แล้วสิลงกัน
อยู่เฮือนหลังเดียวกัน
ให้ ให้ช่องเสี่ยวเขานั่นซีคือกัน
อาจับเบิงดูตา จับเบิ่งจับเบิ่ง
จับเอารถ
เออให้สองเสี่ยวสีคือ
บ่อยากเลือก
อุ้ยมันใหญ่โพดบ่
กันเอาโอเคเอามาตัวนี้
ไม่อยากบ่
เฮ้ยเอา
มันจีนั่นนะ
ตัวนี้หนึ่ง
เออ สลับเด้
ว้าย
กระทา
มา
ปาด
มาคอยสิ
ป้า
ไอโมน่ะพอดี
ดเถอะ
เบิ่งแทกเบิ่งดู ปาดที่โถ
อ่ะแทกเบิ่งดู
มันแม่นคือกันบ่
โอ้ยเผื่อใหญ่
เอาเอาเอามาแขนสั่น
ไอ้มีดเผื่อใหญ่ลูกหล่ะอีกสองปี
เออ อันนี้แค่ยาวบ่
มาแต่ตัวแขนยาว แต่ตัวนี้
อ้าวไอแมนก็แค่ยาวติ
คอยบ่มักสีมัน
แห้งกับแห้งกับกระโต้น้อยแล้ว
เอ อ
แขนยาวสอง
อ่า กูเอากระโต้ใหญ่นะ
บ่ยัง
เบอร์เอล
อ่ะบ่ยังคือกันเหรอ
ป้าดเถอะ
อีหยังอันนี้นะ
เสื้อแขนยาว
ไปทำกันบ่มักสีซื่อๆอ่ะ
เสื้อฮูดฮูดบ่นี่สี่ตัว
มาแขนยาว
มีสีพูดนี่
นิวยอร์กให้สี่หนุ่มเลือกตามใจชอบค่ะ
ป้าดเถอะ
นี่ได้ก็ได้
คุณเพ่เอาคุณพี่
อีเผือกก็ดีใจนำนะลูกเนาะ
คุณเท่ทีหลังน่ะ คุณเท่บ่เฮ้ยงามวันนี้
อืมอย่าบอกเด้อว่าเป็นของไอ้แมนซีนี่วะ
ให้ตรงสีก็ได้
อ๋อสี่ตัวนะให้
มันมีสี่ตัว
เด้นี่ใครสีเอาตัวใดก็เอา
มาให้เอาตัวนี้ครับ
ว้าว
นะเถอะไอ้โม
ใครจะเอาสีเหลืองนี่
ไอ้ต้า
บาต้า
สายเหลืองเอาไปเออ
ว้ายข่อยตัวนี้
เอาเฮ้ย
สายเหลือง
<coughs> ครูก็ต้องเวิร์กเด้
มาสีก่อน
คือก็ต้องเวิร์ก
เอาเอา
งามมันที่สีได้กะ
สีได้ก็ได้อ่ะ
อ๋อบ่าวแม่นนะมาสีดาเอ้ยสีแดงบ่
เอาไปไปเลยสีแดงนะเดี๋ยวมากัน
สีแรงแทงใจ
แปร่งนัว
บ่าวโมบ่าวแม่นโอ๊ยเออบ่าวโมบ่าวแม่นนะตัวนี้นี่เบอร์ธงนี่เบิ่งทรง
อ้าว
ใช่ไหมใช่ไหมคุณพี่บ่มีสื่อ
แสดงว่า
พี่น้องเฮาน่ะรอรุ่นนี่เนาะอยู่ข้างล่างนะ
แม่น้องเทนทั้งเต้นทั้งดีปลาลุงเลยทั้งลังไม้
ดิ้นอยู่เลยเฮาตาโตอยู่ข้างหลัง
บ่าวโมบ่าวแมนเออก็แสดงว่าบ่าวโมบ่าวแมนนี่ในธงนี่
แสดงอยู่นอกนะห้องสองคนนี้บ่
แม่นนั่นแล้ว น่ะมันบ่มีสื่อเลย
โง่จังเลย
ไอ้โม่ไอ้แม่นกับ
ปาโต
ไอ้โม่ไอ้แม่นกับบ่อยากอันนี้บ่เนาะ
ของดีๆทั้งนั้นอ้าวสิแบ่งเสี่ยวกับแบ่ง
แบ่งเสียกับแบ่งเด้อ
อ่ะเปิดบ่าวแมน
มีสื่อพ่อ แม่
งูจะมีคุทงบ่จัก
เบิ่งซะก่อนเด้อ
เอาไป
บ่าวโม
เฮ้ย
ขอบพระคุณค่ะหึ
เจ้ามีฮอดสื่อน้องโซล่าบ่จัก
หวยบ่าวได้สะนี่นะบ่มีสื่อ
น้องสลาก็แม่น้องเทนน่ะรุ่นอยู่ลังไม้ปลาลุงเลย
แม่นพี่น้องเฮารุ่นอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยเจ้าจด
เออบ่าวโมบ่าวแมน
เลยนะ
เจ้าจ่ออยู่เดี๋ยวนี้
ไปไหนเอาลองแกะเอามึงดูฮะ
บ่มีเศษเหลือมาเป็นชื่อแม่น้องเดือนแหน่บ่เนาะ
ลองแกะเบิ่งเอาลองแกะเบิ่งดู
แล้วพูด
ไอ้โม่ก็สิแบ่งไอ้บ่าวควันก็แบ่งเด้อเสี่ยวข้างหลังนะให้
เอ้ยเสือสองตัว
เออเป็นเป็นมันเป็น
กำลังใจ
มันเป็นสูตร
สูตร
เป็นสูตร เป็นสูตร
อ่า
ปาดโถ
เอาผ้าดิ
อ
สามสูตร
ื ม
ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
ใครอยากได้
เด็กๆ
อ๋อ
สีขาว
ถือใจบ่เด็กๆ
น้องโมกับน้องแมนคนละสามแบบ
ปา
เออมันเป็นสูตรดี
ดโถไอ้โมยิ้มเป้ยเป้ยพี่น้อง <laughs>
หลายคนละสามแบบกับแบ่งกันคือเก่าพี่น้อง เป็นได้นั่นแหละ
น้องเผือกให้กำลังใจอยู่กลางพี่น้องเอ้ย
ทั้งเปียกทั้งเผือกปะลุงเอ้ย
จะแม่นนั่งเลิศ พี่น้องหนุ่มๆนะอยากได้ยังก็ได้ไป
แต่ฉันใช่ไหม
แต่ฉันนี่ฉันไม่ได้ซ่อนะ
ว้าว
อันเทียนกลัวหมู่ปะลุง
เลิศไหม
เลิศค่ะ
เอ้ย
อ้อ
มันเป็นสูตรบ่
ยังอยู่ในกล่อง
บ่
สู้เอาไปก็เอาไปเสื้อผ้าสู้นั่น
มีตัวเดียว
ได้บ่นอนบ่
ถ่ายสู้ก็มากินแป้งนัวกูเก่า
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ยังในทงยางนะสับขาว
ว่า
ฮะ
ยังในทงยาง
มือ
สีดำดำ
อุ้ยยังวะนี่
คืออะไร
มาว่าตอดไม่ติ้งไม่ติ้ง
ฝากที่ปากบ่
ตอด
ง่ายบ่
ของฝากจากเมืองแพร่
จะมียัง
หอยกุญแจโหลด
บ่ผู้มักไปโรงเรียนนะเขาใส่ใหญ่ๆก็ได้บ่
อืมบอกเป็นยัง โอ้ยเผือก นี่ไง
เด็กๆดีใจกันไหมคะ
โอ้ยจะเป็นเลิศ
เวียนก็บ่ฮอดตัวนี้
ใจ
เวียนก็บ่ฮอดเลย
เอา ยังบาทนี้
หืมพี่น้องเอ้ย
บ่หอใหญ่บ่วะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกประเทศใส่ก็ได้นะลูก
อันนั้นแม่
แม่
อืม
มีพ่อเพิ่นบ่
อืมอันนั้นแม่
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่
ขอขอบคุณใหญ่ใจดีเด้ อที่ฝากเครื่องมาให้บ่าวโม
ฝากของมาให้เนาะได้รับกันเบิดแล้ว
อันยับเข้ามาใกล้ๆเลยกล่อง
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้
ขอให้ โชคมันร่ำรวยเด้อ
อสุขภาพเข้มแข็งสุขมานำด้วยทำธุรกิจหยังขอให้เจริญก้าวหน้าไปในมือเด้อ
สาธุโอ้ยโมคือมาอวยพรคักแท้มื้อนี้
ได้รับแล้วก็ขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ
อืม จ้า
ดังๆไงแมน
มันยันเสียงเรา ได้หับเครื่องแล้วก็ให้อัน
แม่หาเครื่องอะ
วันป้าหรือลุง
ป้า
ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีร่ำรวยร่ำรวยเงิน
ป้า
บ่เรียกป้าแม่ลูกต้องเรียกคุณพี่
ทอง
<coughs> ถูกต้องค่ะ
เพิ่นบ่ยังบ่ทันถักขาวโอ้คุณพี่ทะเล
แม่คุณพี่
ขอบคุณมากครับพี่โอ้ถูกใจมากเลยรอบหน้านะพี่อย่าลืมเอา <laughs> อ้าวสิว่าได้ได้สพี่น้องทีมงาน
ยังนัวเหมือนเดิม
ใกล้ๆทางกะลีเหรอ
อ๋อ
บ่ <laughs>
ทีมงาน นี่บริกิตตะเฮานี่แมนเบิร์ดนี่
แม่นลุงเอ้ย
จ้า
เบิดทุกคน
นี่
แม่น
อืมสามกิโล ขอบคุณมากครับพี่เอ่อ ในส่วนตรงนี้ก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับค่าค่ารับของครับผม หนึ่งพันบาทคุณฝากมาให้ขอบคุณมากๆครับผม
คุณหลายๆเด้อคุณพี่เอ้ย
ขอพี่อายุมั่นขวัญยืนครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆครับผม
โชคมันร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เจ้าหน้าที่เหรอ
เก้า
โอ้ยดีใจ ดีใจคือแบบว่า ได้หาของครั้งแรกแบบง่ายๆเนี่ยนะ
หนุ่มๆน่ะดีใจเยอะ
แบบมัน
ดีใจ
มันมาฮอดบ้านเฮาซั่นซะเฮาก็ไปหาบอยู่บริษัทเลย
ในช่วงโควิดเนาะ
เฮาก็ไปหาบอยู่บริษัทเลยอีกอย่างก็ มันไปไทยบ่ได้แบบนี้อีกอย่างอยู่ไทยเฮาก็บ่มีบ่ลงเด้
แม่นแล้ว
ของนะ
คือกันเนาะ
เนาะ กาผู้ใดอยากผู้ใดผู้ใดอยากฝากของหาหนุ่มๆก็ทักมาได้ เนาะก็มีที่อยู่ให้
ไม่มีที่อยู่แล้ว
อืม
น่าจะมันจะส่งให้เขาจับ
อ้าวถูกให้ส่งไปเลย
บ่มี
เดมันจีถึกจีขาดแล้ว
มี มีคนหนึ่งฝากเข้ามา
เออเดี๋ยวอันเอื้อยจะส่งให้
อืม
อืม ส่งให้นี่เด้นี่ มีบริษัทคักแน่
ไปเลย
ผู้ฮับเด้นี่แม่นฉันก็ได้บินตัวนี้มา
หนุ่มๆก็ดีใจเนาะยิ้มเปื่อยๆอยู่ข้างล่างเนาะ
แม่ดีใจอยู่เอาจริงๆ
ดีใจ
ก็บอกป้าลุงไปแม่ดีใจบ่เคยได้หาบ
แม่นเคยหับได้หับจักเทื่อว่าจะเกิดมาปาลุงเลยครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรก ครั้งแรกสวีทน้องโม่พี่น้องจ๋า
แม่
ครั้งแรกในชีวิตน้องโมน้องแมน แต่ว่าน้องต้าน้องมิดนี่น้องมิดนี่ มันหลับอยู่ตลอด <laughs> น้องควานก็ยังมีโอกาสนั่นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่กล้าปาก
โดย
จ้า
อืม
เห็นหมูได้เขาก็ดีใจแล้วปาลุงเอ้ย
ผู้สาวบ่สู
แม่น้องขวัญกาอยากได้รับโอกาสนั้นอยู่ พี่น้องอย่าลืมผ้าอ้อมลูกบ่าวขวัญ <laughs>
แม่นแม่นพี่น้องผ้าอ้อมแล้วก็ผ้าขนหนูเนาะ
ชุดเด็กแรกเกิดนี่อืม
จ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อ
อ้าวได้บุญหลายได้
ไม่
ให้อีกหน่อย
แต่เล็กน้อย
อืม
ผ้าอ้อมจัดไปจักสองโลเนาะ
ป้าตัวใดคนละจักโตก็ได้เลยนะคือมา
บ่าวควร
อ่า
กอดไว้บ่ปอบ่ปาใช่บ่
สาม
ได้สอง
เฮ้ยเอาปะทง
สาม
โต
ตัวนี้ของมาใส่คือบ่เอานี่
สองโตกับหนึ่งสุด
ป้า
ห้า
ด
สองตัวก็หนึ่งสุดคือกัน
เจ้าสิแบ่งให้เสียบ่จักแล้วคือวางๆอยู่ข้างข้างหน้าอยู่
บ่เสื้อฮูดมันเป็นอะไรรีวิวผมดูมากินสีเหลืองหั่นนะเอารีวิวสีเหลืองนะสนใจแฮง
สายเหลือง
อืม
สายเรื่องบ่าวต้าเพิ่นมาเพิ่นเอาสาย
ต้องมีทีมงาน
น้องเวิร์กต้องมาสีเหลืองค่ะลูก
เออ
น้องเบิร์ดมักสีเหลือง
อันนี้บ่ไอแมนตัวนี้บ่
นิวยอร์ก
โดย
เออคุณพี่น้องแมนนะชอบชอบใส่เสื้อแบบนี้
แม่
นี่นี่นี่หนุ่มๆนะเขาชอบใส่เสื้อแบบนี้
แขนยาว
แม่น
อืม
โดยเฉพาะบาต้าแห้งมักเสือนี่
เย้ย มักอยู่
นิวยอร์กนะ
สีได้ก็ได้ ขอแต่ใส่ได้
ได้เบิด
คุณนะโอ้งามมะลิ
พอ เอาถ้าน้องมีดมากับเปลี่ยนก็ได้
บ่าวต้าเพิ่นบ่มักสายเหลืองว่าซั่น
ของดีๆทั้งนั้นเลย กระส่างครับบ่สนใจ
ได้เบิดบ่ต้านะปะลุง
ฉันมีนี่
เอาจับเสื้อขึ้นสินะฮะ
อืมบ่เห็นสั่ง
บ่
ฉันมีนี่ หัวหลกหัวหล่อน
จ้า
ครับงัด
ความนัว
แซ่บค่ะ
อืม
ของน้องนุ่งก็สิเบิดแล้วเด้
ครับ
เห็นน้ำมันข้าวปุ้นไปบ่ว่านี่ก็ห่วย
ไม่ได้ชอบ อืม ใส่โลดนี่นี่ทงเนี่ยใช่ไหมใส่เสือนะ
กินอยู่เนาะ
ห่วย
ของแท้
หัวหลกหัวหล่อน
อย่านะ
ออกไป โอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆประสบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อ
เป็นอะไรเด
ขอบพ้ระคุณหลายๆ
อพี่สาวก็สวย
คุณผู้ใหญ่ใจดี
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อยู่ดีแม่งเมื่อสักครู่สักคนพี่น้อง
ตาม ส่องบาต้าในเด้อ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมเด้อป่าลุง
บ่าวลุงเนาะ
ใส่กับซองน้องมวยปลาลุงเลย
จ้า
ขอขอบคุณ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ขอบคุณละลาย
ผู้ใหญ่ใจดี
จ้า
ขอพบพ่อกันคลิปหน้าสบายดี
สบายด
สีบายดี